ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับในช่วงนี้ต้องขอบคุณนะครับทีมงานที่จัดการประกวดในวันนี้
ครับผมต้องบอกว่า
มีใครบ้างฮะ
สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ของเรานะครับ
ครับ หลายกิจกรรมที่ต่อเนื่องกันไปนะครับในช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปนารกรรมสมภารนะครับท่านประธานที่ดูแลการจัดงานการประกวดวงดนตรีในวันนี้แล้วก็
ครับผมการประกวดรวมใจพักห้าทศวรรษมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับโดยท่าน
มี ครับ
ดรพนารายณ์คำโสภานะครับท่านเป็นประธานกรรมการการจัดงานนะครับแล้วก็มีท่านดรวิโรจน์ทองปลิวนะครับเลขาในการจัดงานด้วยนะครับ
ครับ ครับแล้วก็ท่านเป็น วิโรจน์ทองปลิว เป็นเลขา และก็ท่านผู้ช่วย
รวมถึงคุณชัยพลแสงใสนะครับ
ท่านผู้ช่วยท่านนึงครับผมเรียกชื่อใหม่สมัยก่อนนะฮะ
ครับผม
แสงใสนี่แล้วก็ทีมงานวันนี้ดูแลเรื่อง
ครับผม
ด้านหลังเวทีข้างหน้าเวทีแล้วก็หลายๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็ขอให้กำลังใจด้วยแล้วกันท่านใดอยากให้จัดต่อปรบมือนะครับ นี่ เห็นไหม
ยิ่ง